Why you so stressed เครียดไปป่ะ โลกของเกม Why So Stress เรื่องราวของพวกเราที่แค่ใช้ชีวิตก็เหนื่อยแล้วณโรงเรียนแห่งหนึ่ง ซึ่งดูเหมือนจะธรรมดา แต่แอบซ่อนพลังงานบางอย่าง เด็กกลุ่มหนึ่งเริ่มรู้สึกว่าอะทำไมแค่ตื่นมาเรียนทำการบ้าน ฟังผู้ใหญ่ พูดจาดีๆ มันถึงได้เหนื่อยขนาดนี้นะ ทุกวันนี้ต้องเจอสารพัดเหตุการณ์ ทั้งการบ้านด่วน เพื่อนในกลุ่มไม่ส่งงาน ครูเปลี่ยนวันสอบ ตู้กดน้ำเสีย ตื่นสาย หรือแม้แต่เล็บหักตอนจะ present ความเครียดเนี่ยเริ่มสะสมก่อเป็นพลังงานล่องหนที่ทุกคนมองไม่เห็น แต่กลับรู้สึกได้ แต่แล้ววันหนึ่งครูแนะแนวลึกลับก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับบอร์ดเกมปริศนาและพูดว่า ถ้าพวกเธออยากเข้าใจตัวเอง และกำจัดความเครียดไปจากใจให้หมด ลองเล่นเกมนี้ดูสิ รับไป Equipment อุปกรณ์ในเกม หนึ่ง การ์ด Emotion มีตั้งแต่ เครียดจัด เครียด เฉยๆ โอเค สดใส โดยการ์ดทั้งหมดนี้จะมีทั้งหมด หก กอง มีสีดังนี้ สอง การ์ดเหตุการณ์ การ์ดเหตุการณ์จะเป็นการ์ดที่รวมสารพัดเหตุการณ์ต่างๆ ไว้ในเกม มีหลายรูปแบบ สาม โทเค็นความเครียด โทเค็นความเครียดมีทั้งหมด สี่สิบ เหรียญ โดยเราจะแบ่งกับนักเรียนคนละ ห้า เหรียญ Gameplay หรือรูปแบบการเล่น โดยเราจะมีการ์ดเหตุการณ์ โทเค็น และ Emotion จะทำการแจกการ์ด Emotion ให้กับนักเรียน หก คน และโทเค็นคนละ ห้า เหรียญ รูปแบบการเล่น ขั้นที่หนึ่ง ให้นักเรียนหยิบการ์ดเหตุการณ์ขึ้นมา พร้อมกับอ่านออกเสียง ขั้นตอนที่สอง เราจะสุ่มวางการ์ด Emotion คนละหนึ่งใบลงไป หรือสุ่ม หรือขึ้นอยู่กับเหตุการณ์ของการ์ดเหตุการณ์นั้นๆ ขั้นตอนที่สาม นับ สาม สอง หนึ่ง พลิกการ์ดพร้อมกัน ดำเนินเหตุการณ์ตามคำสั่งของการ์ด เช่น ใครวางการ์ดเร็วสุดได้ทิ้งโทเค็นหนึ่งอัน เป็นต้น ขั้นตอนที่สี่ หยิบการ์ด Emotion กลับขึ้นมาบนมือ โดยการ์ดจะต้องมีครบ ห้า ใบเสมอหลังจากเล่นจบหนึ่งครั้ง และเริ่มหยิบการ์ดเหตุการณ์เพื่อเริ่มรอบถัดไป แนวคิดการออกแบบเกมเพื่อการเสริมสร้างคุณภาพ หนึ่ง หัวใจหลักของเกม เกมนี้สร้างขึ้นเพื่อให้เด็กและเยาวชนได้รู้จักอารมณ์และความเครียดของตนเอง สอง ประเด็นสุขภาพเชื่อมโยง การจัดการอารมณ์และความเครียด เกมนี้จะช่วยให้เด็กๆตระหนักได้ว่าอารมณ์ต่างๆเกิดขึ้นได้ในแต่ละวัน เรียนรู้ความเครียดเป็นเรื่องปกติ สาม กลไกที่เสริมสร้างทักษะสุขภาพ การ์ด Emotion ทั้ง ห้า ระดับ จะฝึกการสังเกตและแสดงออกทางอารมณ์ การ์ดเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันทำให้ผู้เล่นเชื่อมโยงกับสถานการณ์จริง เพื่อฝึกการคิดเชิงบวกได้ โทเค็นความเครียด ช่วยให้ผู้เล่นมองเห็นภาระความเครียดอย่างเป็นรูปธรรม สี่ ผลลัพธ์ที่คาดหวัง เด็กๆเข้าใจว่าอารมณ์ขึ้นลงได้ในชีวิตประจำวันเป็นเรื่องธรรมชาติ รู้จักสังเกตอารมณ์ของตนเองและเพื่อนๆ ได้ฝึกการจัดการความเครียดอย่างสร้างสรรค์ และเสริมสร้างความสัมพันธ์ในกลุ่ม และลดพฤติกรรมเสี่ยงจากความเครียด เช่น การระเบิดอารมณ์ จุดที่น่าสนใจของบอร์ดเกมนี้ หนึ่ง ความฮาจากการเหตุการณ์ เหตุการณ์ในเกม เช่นลืมส่งการบ้าน ตื่นสาย ได้ขนมฟรี หรือครูเลื่อนสอบ เป็นเรื่องที่เด็กและเยาวชนเจอในชีวิตจริง ทำให้ทุกคนอินและหัวเราะไปกับมันได้ง่าย สอง การฝึกสังเกตอารมณ์ตัวเองและเพื่อน เกมนี้ไม่ใช่แค่ลงการ์ดมั่วๆ ต้องเดาว่าเพื่อนจะเลือกอะไร ตัวเองจะเลือกอะไร เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด สาม ความพลิกแพลงระหว่างรอบ บางรอบต้องเลือกซ้ำกับคนอื่น บางรอบต้องเลือกไม่ซ้ำ บางรอบต้องสุ่ม ไม่ซ้ำซากและบังคับให้ปรับกลยุทธ์อยู่เรื่อยๆเสมอ สี่ แฝงการสร้างเสริมสุขภาพจิตแบบเบาๆ เกมนี้ไม่ได้สอนแบบบังคับ แต่ทำให้ผู้เล่นค่อยๆเข้าใจว่าอารมณ์มีขึ้นลงและเราจัดการมันได้ กลุ่มเป้าหมายของเกม แนะนำสมาชิกทีม โฟตุง หนึ่ง พี่เป้ นาย Pae Kraisorn ตะลุ่ม สอง พี่เจต นายณัฐนนท์ นามอมร สาม พี่บีท นายพีรวัฒน์ ศรีติสาร สี่ พี่ฟา นายตินพิชพงษ์ นามอมร